ไปดิ น้องเขาเรียกให้รางวัล ไป น้องมานี่น้องมานี่ น้องมานี่ ใจไม่ได้เลยมึงอะใจประซิว ไปจะกลับวัด มึงก็หลบกูดิ มึงหลบดิ มึงถอยก้าวเดียวก็ไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยเอาไงกูเหลืออีกสองนัดเอาไง เอาไงกูพร้อมลั่นเสมอ ก้าวอีกก้าวเดียวกูยิง สัตว์โจรกลัวตาย ไม่กลัวตาย แค่นั้นน่ะไม่มีปัญหาแล้ว นี่อะไรนี่อะไรดูดีๆมึงดูดี แอบชอบก็ไม่บอก นี่ เดี๋ยวเจอกันงานศพหลวงตานะ